แสงสีวิไล อยู่ที่ในบ้าน
ยังไม่สำเร็จไม่เป็นไรหรอก แต่จงสู้ต่อไป เหนื่อยก็แค่พัก ท้อได้แต่อย่าถอย เดินช้า ดีกว่าไม่เดินเลย
ไม่ต้องหันมาถามเอฟเฟกต์หน่อยนึง ไม่ทันแล้ว เอาตัวนี้เอาแซก คนละตัวแต่ตะกี้เขาลองเฉยๆเนี่ย เอาทับเป็ดกัน เหลือตัวเดียวนี่แหละ เอาลงหน่อยเดี๋ยวเวลานั้นมันจะ เป่าล้นพวกนี้มัน
ครับขอบคุณนะครับสำหรับบทเพลงช้าๆก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันบัดนี้พวกเราทีมงาน อาร์ตไลท์แอนด์ซาวด์พร้อมแล้วนะจะเข้าสู่รูปแบบรำวงร่วมสมัย เป็นการรำถวายมือจากพวกเราทีมงาน อุอาร์ตไลท์แอนด์ซาวด์คอมโบโชว์งานเสร็จทั่วถิ่นนี้30 ปีที่รับใช้ได้สร้างสรรค์ แดดลมฝนร่วมต่อสู้อยู่คืนวัน พร้อมพัฒนาสายสิทธิ์ทั่วถิ่นไทย จากบริเวณถิ่นไปหาฟ้าแดดฝน สู่สากลระบบย้อนยุคร่วมสมัยด้วยความรักความเมตตาจากแฟนเพลงเป็นแรงใจ โดยบินไปสู่สายตามหาชน ขอบคุณผู้นำท้องถิ่นของที่ทุกท่านทุกนาย ขอบคุณไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสด้วย ขอบคุณผู้นำท้องถิ่นของที่ทุกท่านทุกนาย และชาลิกิเอหิบาบา นะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ
ไฟมันแย่ตาชิบหายเลย
ครับขอบคุณนะผ่านไปเป็นการรำถวายมือนะครับช่วงต่อไปมาเข้าสู่รอบปีทั้ง3รอบก็แล้วกันในจังหวะรำวงนะครับขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับขึ้นมาร่วมเปิดฟอร์กับพวกเราทีมงานอูอาร์และเอฟซาวกันแล้วกันนะครับ รอบปีนะครับ นี่ครับ วันนี้ ใครจะซื้อกระเป๋านะ ขอเชิญที่โต๊ะคณะกรรมการด้านหน้านะ
โยโยโย โยโยโย1 2 3 4เทคเช็ค เอาเชิญเดินสู่ระเบิดกันจ้า คนประกาศฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขสีชื่นชม มา มาแล้วมาสุขใจ รักชื่นชมอารมณ์สุข
เดี๋ยวไปฟังเอานะว่าใครทำซาวอ่ะ เดี๋ยวไปฟังเอานะว่าใครทำซาว
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีจะหนีหน้าไกลมาแต่นาสามจืดคนเอ่ยที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครน่าเจ้าขวัญใจสระบุรี พวกเองก็ใส่เสื้อแดงน้องแสงก็ใส่เสื้อลายเบาให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิป้าบาทคนดีมารำจูจีกันหนกกว่าเดียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวเพราะคอยผู้รำ
น้องโดนว่าคนรูปหล่อบ้านนอกก็ไม่ใจดำเอ็นคอยแล้วงามน้องแกเลยจับหัวใจ น้ พุทธสุดโสภาพี่จ้างรำยังไง วังม่วงวันใจมาสิไม่ไหวรำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาแต่นะสามคืนคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครน่าเจ้าขวัญใจสระบุรี มวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแสงเขาใส่เสื้อลายเขาให้กี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีมารำจูจีกันหนุ่มของเขียวพี่หาดแดงใจเดียวต้องเดินหน้าเสียวมาคอยคู่รำ
ดาวโดนทุกคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแกงหอยลืมคำน้องแกเลยช้ำหัวใจ โดนพุทธสุดโสภาพี่จ้างรำยังไง วังม่วงขวัญใจมาสิไม่ไหวมารำหน่อยสิ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาแต่นะสามคืนคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครน่าเจ้าขวัญใจสระบุรี
พิเศษให้คนสวยกันแล้วกันครับ สวยแล้วก็จริงนะสาวสาวก็จริงนะน้องแม้มีทองจะให้เจ้าแต่งตามมาถึงยามแรงแล้วจะพาน้องแต่งตัวเด้อ เพื่อแล้วก็จริงนะน้องให้มองแล้วก็ว่างามทรงคิ้วต่อแล้วก็แถมก็กลมนะหากว่าจะคงนะมาจะบาดใจชาย อยากพูดแล้วประมาณอยู่ใส ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนแม้ยามนอนบ่มีใครกอดสองแขนละของอาชีสอนก็ละไว้ละไว้ไผมาคอ หอมลาและเสม็นแก้มลาหอมปากและมาสาวคนเดิมหากตายตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นแล้วก็บ่ได้เกินกามอง รับสวยๆจ้า สวยแล้วก็จริงนะสาวสาวก็จริงนะน้องแม้มีทองจะให้เจ้าแต่ง แล้วเรามาถึงยามแลงก็จะพาน้องแต่งตัวเดินว่าแล้วก็จริงนะน้องให้มองแล้วก็ว่างามทรงคิ้วโตแล้วก็แถมข้อกลมนะหากข้าเจ้าคมหรือมาจะบาดใจ พี่ชายอยากรู้แล้วประมาณอยู่ใส ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนในยามนอนบ่มีไผกอดอาแสงเทละกองอายสิสอนผลไม้ละบ่อยไผมาของหอมลางและสิเป็นเกมนาหอมลางเลยมาสาวคนอื่นหากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นแล้วก็บ่ได้คืนตามอง ขอบคุณครับ
ครับผ่านไประบบสามรอบนะฮะวันนี้เนาะไม่มีบัตรธรรมดามีแต่บัตรเหมาเนาะใครชื่นชอบเพลงไหนก็เหมากันขึ้นมากันแล้วกันเอามาเข้าสู่สามชาติกันต่อกันแล้วกันนะครับ ชมทุ่งนะครับในจังหวะสามชาตินะ
ฮ่า
เฮ้ย
เอาเฮ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ฮ่าฮ่าโอ้ยเนาะ โย เฮ เสร็จจากงานนาแล้วมาเวลาเย็นๆเป่าคุยแล้วพาเจ้าคุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามคันนา แฟนสุดใจนั่งบนหลังควายควายก่อนเล่เล็บยา ฟังกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงร้องจ้าเมื่อเวลาพบค่ำ นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะคำลมทุ่งนาพัดเจียวชุ่มช่ำเราสาวอาบน้ำอยู่บนลำกระโดด นกนกนกกระยะยางเดินเลี้ยวมองกับหาปลาตัวกบมาหลายตัว
โอ้ไหลนก
ดูนับร้อยนั้นตัวห้อยโผ ฟังลำกระโดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลืองเรืองรองดาวรวงสีทองมองสไว้ชูช่อนั่นแผ่นไทยเล่นั่นใครยกยอเล็บต่อไปสีซอฟังเป็นเพลงตะลุง ขอบคุณครับสำหรับของฝากนะ มันมา ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายจมตู้ พอสุขพอสันทั้งวันยังรุ่งเป็นจังหวะตะลุงบนหลังควายไปตาม เฮ้ จากกันนะแล้วเมื่อเวลาเย็นๆเป่าคุยแล้วพาเจ้าคุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามคันนา เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสบายชูช่อ นั่นใครเล่นั่นใครยกยอเสียงต่อไปตีต่อก็เป็นเพลงตะลุง มันไม้ใจปองถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่ลำควายชมทุ่งมองสุขมองสันทั้งวันดันรุ่งเต้นจังหวะสามยกบนลำควายขยับ เฮ้ ฮา จากกันนาแล้วมาเวลาจะเดินเป่าคุยแล้วพาเจ้าคุยเดินเล่น มาเดินเล่นไปตามคันนา
ครับตอนนี้ทางทีมงานก็ขอพักเบรกความสนุกสนานไว้สักครู่กันแล้วกันเพื่อเข้าสู่พิธีการนะครับ ครับก็ขอกราบเรียนเชิญพิธีกรทางด้านคณะกรรมการนะครับ ขึ้น มาบนเวทีนะฮะเพื่อดำเนินรายการนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับของฝากจาก FC ด้วยกันแล้วกันนะครับทุกท่านนะครับ จากนี้ก็สวยเนาะ ที่นำมาฝากทุกๆคืนนะที่ทางทีมงานมาทำการแสดงที่ชลบุรีนะครับ ครับอีกคู่นะครับพบกันนะครับ ครับก็ จะได้พบกับท่านประธานในพิธีนะฮะขึ้นมากล่าวเปิดงานนะครับ
ท่านประธานครับ เรียนเชิญฮะขึ้นสู่บนเวทีครับในช่วงนี้นะครับ
ครับ
มาแล้ว
พิธี อุอาร์ตและแอนดอร์ ครับผม
ครับขอกราบสวัสดีนะครับท่าน ผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็ มาร่วมงาน ประเพณีสงกรานต์วัดทรงธรรมนะครับขอขัดความสำราญสักเล็กน้อยนะครับวันนี้เราก็มีผู้ใจดีนะครับที่ให้การสนับสนุนรำวงนะครับย้อนยุคของเรามีมากมายตามป้ายเลยครับถ้าผมอ่านวันนี้เกือบครึ่งคืนนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใจดีนะครับทุกๆท่านนะทุกๆท่านนะครับวันนี้เราก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับหลายๆท่านนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติมาเปิดงานก่อนนะครับในวันนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ในช่วงเช้าก็รู้กันอยู่เนาะเราก็ มามีตอนช่วง 10 โมงวันบูรพาจารย์นะครับแล้วก็ช่วง บ่ายโมง 9 นาทีแล้วก็ร่วมขบวนแห่หลวงปู่บานะครับรอบๆหมู่บ้านแล้วก็มีส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุนะครับวันนี้นะครับ ทางคณะกรรมการของวัดทรงธรรมนะครับแล้วก็คณะกรรมการทั้ง3หมู่นะครับไม่ว่าจะเป็น หมู่2หมู่5แล้วก็หมู่6แล้วก็ข้างเคียงด้วยนะครับที่ ให้การสนับสนุนพวกเราแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันในการจัดงานในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้น ผมก็ขอเรียนเชิญนะครับคณะกรรมการทั้ง3หมู่นะครับขอเรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งครับขอประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับ ใครที่ซื้อบัตรบิงโกไว้แล้วหรือว่าล้วงไหไว้แล้วไปล้วงไหด้วยนะครับตอนนี้บัตรไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรางวัลใหญ่ยังอยู่ในบัตรที่ท่านซื้อไปนะครับ ตอนนี้เราจำหน่ายบัตรหมดแล้วแต่ว่าคนที่ซื้อบัตรยังไม่ได้ไปล้วงไหนะครับไปล้วงได้แล้วนะครับทางคณะกรรมการแจ้งให้ทราบครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการของทั้ง3หมู่ด้วยนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บุรี เหลืองอ่อนนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ครับ ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญ ครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการท่าน อดีตผู้ใหญ่ชูชาติพืชพันธุ์ไพศาลขอเรียนเชิญนะครับ
อ้าว
ท่านคุณเจนะครับ
นะครับ
หลายๆท่านนะครับท่าน
ครับมาลัยไก่ครับเรียนเชิญเลยครับนะฮะ
ผู้ใหญ่
มาลัยไก่ นะ
ม
ขอพวงมาลัยให้เบาวีหน่อยครับ
นตรีนะครับ
โอเค
สุรดิษฐนากร
เดี๋ยว จาก
สปตจุฑามาศ
เพลงแรกนะครับแล้วเราจะหยุดสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าท่านสจ
นะครับบุญเทศ
นะครับเดินทางมานะเดี๋ยว
ท่านผู้ใหญ่ฐานวัฒน์ ฐานโชค
จุดพลุ
ท่านผู้ช่วยถนอมเสศรี
ลูกไก่นะครับนะใครที่หาลูกเล็กๆมานะครับ
นะครับแล้วก็
เดี๋ยวจะเสียงดังนิดนึงนะครับ สจกำลังรำอยู่นะครับเดี๋ยวหยุดการประกวดสักครู่หนึ่งนะครับหมดแล้วเหรอหมดแล้วยัง รอบนี้ตัดสินแล้วนะตัดสินแล้วนะครับ ตัดสินแล้วนะหมดแล้วไม่เป็นไรครับตบมือ
ครับขอเรียนเชิญนะครับท่านไพเราะนะครับสืบแก้ว
นะตบมือด้วยนะครับนะ
ท่านเจ๊แตนนะครับเจ๊แตนดารุณีแก้วมณี
รอบที่สองนะครับ นะก็
นะครับผู้ที่
ผ่านพ้นไป
เนี่ยนะครับที่เป็นแรง
นะครับ
บันดาลใจแล้วก็มีผู้สนับสนุนมากมายนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนลง
ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรียนเชิญคณะกรรมการนะครับ นะได้ รวบรวมคะแนนด้วยนะครับทั้งร้อง
ของ วัดทรงธรรมนะครับในวันนี้
นะเนื้อร้องนะครับอักขระ
โดยเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยครับทั้งหมดนะครับ
ทำนองนะครับ ลีลาการเต้นของ น้องๆและก็ตัวทีมเองด้วยนะครับรวบรวมถึง
ครับ ขอเรียนเชิญทางท่าน
คะแนนทั้งหมดเลยนะครับพอ นั้นก็ต้อง
เอกชาติแจ่มอ้นนะครับสมาชิก
ในการที่เราพูดเดียวแล้วล่ะนะครับ คุณครูนะครับเพราะว่าเราทุกคนก็จะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นตัวแทนนะครับท่านสสอานันต์ปรีดาสุทธิจิต
มีการ พัฒนาในที่ ในเราประกวด
สสเขต5นะครับ
ตัวโตนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
กอดจันทร์ ธนติคงนะครับแล้วก็ตัวแทนของท่านวิทยาคุณปลื้ม
การประกวดร้องเพลงเราประสบความสำเร็จนะครับปีต่อไป นะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี
ก็มีการแบบว่าจะ รวบรวมนะครับสมาชิก
ขอเรียนเชิญนะครับท่านสจเอกชาติแจ่มอ้น
มาขอความ ดูความสามารถของเด็กๆเนาะนะครับเพราะว่าชลบุรีนี่ก็มีนักร้องหลากหลายท่านนะครับแล้วก็วันนี้อาจจะเป็นบันไดขั้นแรกให้กับน้องๆนะครับให้กล้าแสดงออกนะครับการประกวดร้องเพลงก็หลายท่านนะครับ
นะครับ
การช่วยคุณครูนะครับหรือว่า อาจจะเป็นครูสอนคุณพ่อคุณแม่นะครับช่วยน้องๆได้นะครับนำเพลงเก่าๆลูกทุ่งนะครับเพราะว่า
ท่าน ผู้มีเกียรติท่านพี่น้อง
นาฏศิลป์นั้น ชี้ขาด นะครับไม่นะครับไม่ต้องสืบ
ชาว
การแสดงออกด้านหน้าเวทีนะครับ
ตำบลหนองปลือนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ก็จะรวบรวมกันทั้งหมด
พี่น้องชาวบ้านทรงธรรม
ในที่นี้ขออนุญาตนะครับเราจะ
สถานที่จัดงานแห่งนี้
เรากลับ ให้เพิ่มกิจกรรม
นะครับ ตอนนี้เสียงก็จะอื้ออึงกันพอสมควรนะครับเพราะว่าล้วงไหก็ขายดีนะฮะ
นะครับ ทีมที่สองมาแล้วนะครับทีมที่สามเตรียมตัวมาด้วยนะลูกนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้เราจะได้เล่นกันให้สุดนะครับ
พี่น้องประชาชนมาร่วมอุดหนุนมาร่วม เล่นกิจกรรมแล้วก็ร่วมทำบุญกับงานในวันนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการจัดงาน
นะ
สงกรานต์บ้านทรงธรรม รดน้ำดำหัว ผู้สูงอายุรวมถึง งานรดน้ำหลวงปู่บานะครับที่ พวกเราชาวหนองปลือเคารพนับถือนะครับในวันนี้ซึ่ง
นะสำหรับ
จริงๆแล้ววันนี้ท่านสส
ของบ้านดอกทองกวาวนะครับ
จะต้องมา ร่วมงานแล้วก็มาร่วมเปิดงานในวันนี้
เป็นพวงมาลัย นะก็จับจองกันได้เลย
แต่ได้วันนี้ท่านติดภารกิจนะครับช่วงเช้า
บ้านดอกทองกวาวนะครับ
ไปตรวจสุขภาพนะครับแล้วก็ขอพักผ่อนแล้วก็วันนี้ก็ให้ผมนั้น
ที่บ้านดอกทองกวาวก็ เชิญซื้อมาลัยเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับทีมอื่นที่ยังไม่ถึง
เดินทาง มาร่วมงานมาร่วมเป็นเกียรติมาร่วม
เรียนเชิญของท่านอย่าเพิ่งมาเชิญเลยนะครับเพราะเดี๋ยว
สนับสนุนกับการจัดงาน
ไม่พอนะตอนนี้คณะกรรมการของเราทำไว้ทั้งหมด 6พวงนะ
ในค่ำคืนวันนี้ นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมการจัดงานทั้ง3 หมู่
แต่ว่าโดนใส่มาได้แค่ 1 ทีมนะ
ไม่ว่าจะเป็นหมู่ 2 หมู่ 5 หมู่ 6 นะครับรวมถึงหมู่ 9 ด้วยที่
เพราะว่าใส่คนทำเข้ามาแล้วมาไม่ได้นะเอามาได้แค่นี้
ได้ร่วมกัน ในจัดงานในค่ำคืนวันนี้
ขอบพระคุณผู้ช่วย
สิ่งหนึ่งที่ผมเองนั้น
คุณครูนะครับโรงเรียนวัดทรงธรรม
รู้สึก ดีใจนะครับเห็นพี่น้อง
ที่
มาร่วมงานมาร่วมสืบสานประเพณี
ให้เกียรตินะครับ รวบรวม ให้
สงกรานต์
น้องๆ
ที่
ท่านนะครับจะได้
เป็นประเพณีของไทยเรา
กล้าแสดงออกนะครับ
ที่เรานั้น
ใน
ได้สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ที่
นะครับ
นะครับ
กับส่วนหนึ่งผมเองนั้น
ต่อด้านหน้านะฮะแม่ๆนะครับลูกหลานของเรา
ได้รับการประสานงานโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
นะครับจะได้ไปโด่งดังนะครับเป็น
นะครับ ท่านผู้ใหญ่บุรีเหลืองอ่อน
อาจจะเป็นแนวหน้าของระดับประเทศนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ท่านผู้ใหญ่โอ นะครับรวมถึง
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมสนับสนุนมานะครับ
พี่ทรง นะครับท่านผู้ใหญ่ทรง ผู้ใหญ่ที่รักของผมนะครับก็ประสานงานมาว่าวันนี้
อย่าง ทีมงานของ Extra Channel นะครับสวัสดีครับ
นะครับวันไหนให้มาร่วมงานมาร่วมเป็นกำลังใจมาร่วมสนับสนุน
พันธมิตรนะครับ
นะครับผมเองก็พร้อมและก็ยินดีเพราะว่าทีมงาน
มาร่วมนะครับมาร่วม เป็น
เรารักชลบุรี
เกิดขึ้นมานะครับต้องขอกราบขอบคุณ
โดยการนำของท่านนายกพิทยาคุณปลื้ม
ทุกท่าน
นะครับ ซึ่ง
ในส่วนของครูอาจารย์ครูบานะครับ
ณวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ พี่น้องชาวตำบลหนองปลือ ทุกๆท่านนะครับพี่น้องชาวอำเภอพนัส ที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับท่านวิทยาคุณปลื้ม ในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีผมในฐานะทีมงานและก็ได้รับความไว้